โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาถกปัญหาเรื่องกินกินกิน เราจะมาคุยกันเรื่องการที่ไม่ทานเนื้อสัตว์แล้วจะได้บุญจริงหรือเปล่านะคะ เราจะได้ยินคำว่าเนื้อคนไทยนะ เนื้อคือเนื้อวัว แต่เนื้อหมูมันก็อยู่ในเนื้อป่ะ เพราะฉะนั้นเราแบ่งอย่างนี้นะ สายเจ้าแม่กวนอิมคืองดเนื้อวัว แต่ว่าสายทั่วๆไปที่ว่าจะเป็นมังสวิรัติจะไม่กินเนื้อคือเนื้อทุกเนื้อ เอางี้นะ จริงๆพระพุทธองค์อะค่ะได้พูดว่าเนื้อที่ห้ามกินนะคะ คือเนื้อคน เนื้อเสือ เนื้อช้าง เนื้ออะไรที่เป็นสัตว์สงวน หรือเนื้อที่หากินยาก แล้วทำความลำบากให้กับสัตว์ใหญ่ ไม่ใช่เนื้อที่แบบเป็นเนื้อที่อยู่ในวงจรชีวิตนะคะ เนื่องจากมีเหตุอยู่ว่ามีครั้งหนึ่งที่มี โยมผู้หญิงเนี่ยทราบว่าพระพุทธองค์ป่วย ผู้หญิงคนนี้ก็เลยต้มซุปไปถวายซึ่งบ้านของผู้หญิงคนนี้เป็นบ้านที่พระพุทธองค์จะต้องมาบิณฑบาตตลอด วันหนึ่งพระพุทธองค์ก็มาแล้วก็เอ๊ะทำไมผู้หญิงคนนี้ไม่ออกมาใส่บาตรก็เลยถามเขาบอกว่าเขาป่วย สรุปมาดูคือขาต้นขาเนี่ยพันผ้าไว้ ก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น คนสมัยก่อนเขาเชื่อกันว่าการกินซุปต้นขาทำให้หายจากอาการป่วยได้ดี ก็เลยสละเนื้อตัวเองไปต้มให้ท่านฉัน มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าห้ามฉันเนื้อ แต่เป็นเนื้อคน แล้วก็มีเนื้ออย่างอื่นอีกที่ห้าม เพราะว่าทำมาแล้วเกิดความสูญเสียเกิดขึ้น ท่านก็เลยสั่งห้าม แต่ว่าพระพุทธองค์ได้สั่งสอนภิกษุว่าห้ามเลือกฉัน มีอะไรให้ฉันอย่างนั้น จงอยู่ง่ายกินง่าย อย่าเลือกนะคะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมเกิดอะไรขึ้น มันถึงมีการเลือกอาหารกัน แล้วก็คิดว่าการที่เลือกทำให้ได้บุญ ซึ่งตัวปายเองอะปายยึดถือตามคัมภีร์มากกว่า ปายก็เลยไม่ค่อยซีเรียสอะไร เพราะเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน แล้วก็การที่เราขาดโปรตีนจากเนื้อสัตว์ มันทำให้เราป่วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีความ balance หรือมีกรดมีด่างในร่างกายให้มันสมบูรณ์ ถ้ามันสมบูรณ์แล้วเนี่ยร่างกายเราก็จะมีความสุข เราก็สามารถไปปฏิบัติธรรมได้ ถูกต้องไหมสามารถนั่งสมาธิได้ นั่งขัดสมาธิได้นาน เดินจงกรมได้ สวดมนต์ได้ หูตาไม่ฝ้าฟาง แต่ถ้าใครขาดสารอาหารเนี่ยมันทำให้ป่วยง่าย ทำอะไรก็ไม่ได้กระดูกก็พรุนนะคะ แล้วมันมีกลุ่มคนหนึ่งที่แบบว่าพยายามทำตลอดชีวิตแล้วสุขภาพดีขึ้น อันนี้ไปนับถือนะ ถือว่าเก่งที่สุดนะคะ แต่ยังไงก็ต้องมี supplement หรืออาหารเสริมเนี่ยคอยช่วยอยู่แล้ว ใครที่คิดว่าจะทำบุญด้วยวิธีนี้นะคะ จริงๆเรามีวิธีอื่นในการทำบุญอีกเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ การอาราธนาศีล การไปทำคุณประโยชน์อะไรหลายๆอย่างให้กับพระพุทธศาสนาหรือให้กับตนเองและส่วนรวมนะคะ แล้วกรวดน้ำให้ดี ไม่จำเป็นแค่จะงดเนื้อสัตว์แล้วไปทำบาปแล้วก็ได้บุญ มันแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราเลือกอะไรที่ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงและมีแรงไปทำบุญต่อน่าจะดีที่สุดจ้ะ ในเรื่องของ การฆ่าสัตว์หรือกินเนื้อสัตว์ทำให้มันเกิดการฆ่าเพิ่มขึ้นด้วยใช่ปะ ท่านยมบอกว่ามันคือวงจรชีวิตห่วงโซ่อาหาร เขาเกิดมามันอยู่ที่ว่าผู้ล่าและผู้ถูกล่าแต่มันก็มีสัตว์หรือสิ่งที่เราไม่ควรไปยุ่งไปแตะเนื้อเต่าเนื้อเสือเนื้อจระเข้พวกนี้ต้องล่าถึงจะได้กินแต่พวกหมูไก่เป็ดกุ้งมันคือการที่มันเป็นวงจรชีวิตเขาเสียสละให้เราเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมท่านถึงสอนให้พิจารณาอาหารก่อนที่จะกินเหมือนการขอบคุณเหมือนการที่ทำให้รู้ถึงว่า เนื้อที่เรากินอาหารทั้งหลายเนี่ยมันได้มาด้วยความยากลำบากถ้ามองเรื่องของการฆ่าเขาก็ถกเถียงกันว่าเรื่องของต้นไม้ข้าวก็มีชีวิตเหมือนกันการที่ร่วมรักกันสเปิร์มที่เสียไปไม่ทำให้มีลูกก็เป็นการฆ่าอย่างหนึ่งหรือเปล่าถ้าสมมติเรามายำรวมกันแบบนี้ชีวิตอยู่ไม่ได้ตายแน่นอนทำอะไรก็ผิดถ้ามองว่ามันคือห่วงโซ่อาหารเราฆ่าแค่พอกินหรือเราซื้อมาแค่พอกินเพราะมันถูกฆ่าเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องใช้แรงกำลังเราให้เกิดประโยชน์แล้วไปสร้างคุณประโยชน์ต่อไปอันนี้ใบคิดว่าน่าจะดีกว่าเปลี่ยนมุมมองหน่อยอย่ามองแค่จุดเล็กๆแล้วมันไม่สามารถที่จะก้าวต่อในชีวิตได้น่าจะดีกว่าเนาะ